สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะ วันนี้เราเดินทางมาตามปู่ล่องแพเนาะ ปู่ธุดงค์กลางน้ำพี่น้องเนาะ เอา เป็นจังไดพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าจะปล่อยแล้วพี่น้องเนาะ แต่จะเป็นตัวไหน รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ
บ่ได้มั่นใจ ออกไปหั่นน่ะ เพราะว่ามันเห็นอยู่ในน้ำซื่อๆ
โอ้
ครับ มันลอยมาติดแพซื่อๆ 116 กันกับ 05 น่ะ โอ้ บ่ทันได้ปล่อยเด้อ ญาติโยม FC ก็ได้
โอ้ แต่ว่าปู่เห็น
บ่แม่นเลขปล่อยเด้อ เออ
โอ้ ครับผม
แต่ว่าสิไปเสี่ยงฮานอยเสี่ยงอิหยังก็แล้วแต่ เสี่ยงไทยเสี่ยงหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าบ่ทันแม่น
ครับ
บอกตรงๆ ว่าบ่ทันแม่น
โอ้ มันบังเอิญบ่ปู่
เออ บังเอิญซื่อ
โอ้ เลขเห็นบังเอิญที่มันลอยขึ้นมาซื่อ
เออ ว่ามาติดแพนั่นนำ
ครับ
บังเอิญซื่อ
โอ้ บังเอิญ
แม่น
เลขบังเอิญ เลขลอยขึ้นโผล่ขึ้นมาให้เห็น
เออ เออ มาซื่อยังบ่แม่นบ่ของแท้
ยังบ่แม่นของแท้
บ่
โอ้โห
แต่ฝันเมื่อคืนนี่ก็ยังบ่มั่นใจ
โอ้ฝันจังได๋ซั่นปู่เมื่อคืนนี่
โอ้โธ่
เอาลองให้ฟังหน่อย
ฮะ
ฝันจังได๋เมื่อคืนนี่
บ่บอก อุบไว้ บ่บอก
โอ้ ฝันแล้ว
ฝันดู
เออ
โอ้โธ่
ได้แน่นะ แต่หังบ่มั่นใจยังว่าบ่มั่นใจ
โอ้ ครับผม
บ่ มันยังหลายมื้อ
เออ
ก็ยังงวดก่อนเราฝันอยู่ศาลาได้ 050 บอกมาได้อยู่แพนี่
โอ้
ก่อนเลขสิออกสองมื้อตัวมาได้อยู่แพนี่
โอ้
ครับผม
ครับผม
โอ้
บอกไปนี่ก็สิรอญาติโยมเสียเงินซื่อๆ ว่า
โอ้
จับมัดศอกมัดขาโยนลงแพไปเฮาบ่สิว่า ยากอีกเด้ ไปหาหม่องนี้บ่ได้อีกเด้
มันตัวที่ลอยขึ้นมาจากน้ำนี่ มันมีจักตัวกับปู่ ที่ว่าบ่มั่นใจ
เอาขึ้นมาศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้า
เออ แล้วมันมีกระดาษ แต่เขาถิ่มมาแต่แก่เลย มันปลิวมาติดอยู่แพนั่น 116
โอ้
ก็คือกัน เอาปลิวมาติดแพน่ะ
เออ เมื่อวานนี่
โอ้โธ่
โอ้
แต่มื้อนี้หายไปแล้ว
โอ้
ไปน้ำน้ำอีกเลย ก็บ่จัก
โอ้ มันมากับน้ำ มันก็สิไปกับน้ำสิ
เออ มากับน้ำ ไปกับน้ำล่ะ
ครับผม
โอ้ อันมื้อคืนนี่ฝันบ่มั่นใจ คือจังบัก 050 นี่ก็บ่มั่นใจ
แม่น เออ สิมีตัวหลอกตัวจริงอีหยังก็นี่ละ
ครับ
ก็พยายามติดตามเอา
มันลอยขึ้นมาจากน้ำคือเก่าบ่ปู่ หรือว่าจังใด
ตัวใด
อันโตฝันมื้อคืนนี่
บ่บอก ยังว่าอุบ
โอ้
สอดได้ก็บ่บอก ปาดคอสิมื้อนี้ก็บ่บอก
โอ้ ปาดคอถิ่มก็บ่บอก
บ่ เออ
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 ถ้าบ่มั่นใจสิบ่ปล่อยเด็ดขาด
บ่
โอ้โธ่
โอ้ เลขตัวนี้บ่มั่นใจบ่ปล่อยเลย
ก็สิบ่เผยวาจาเลย บ่ คันบ่นั่น
คันมีข่าวโคมลอยออกไปอย่าเชื่อเด็ดขาด
เออ ของปลอม
เออ แม่น
คันบ่ได้ยินจากปากนี่เป็นของปลอมทันที
แม่น คันบ่ถ่ายเห็นจังซี่นี่ เออ
ครับผม
อย่าไปเชื่อเด็ดขาดเด้อ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ฝันแล้วเด้อ ฝันแล้วมื้อคืนนี่ แต่ว่าปู่ยังบ่ทันได้มั่นใจ
เออ อดรอไว้
อดรอไว้พี่น้อง
มื้อใดกว่าปู่
วันที่ 23 ไปมาใหม่
วันที่
แต่ก็บ่มันทันแท้ๆ เลย 23 มันเลยตั้ง 8 มื้อนี้ตัวเลขอยู่
โอ้
จน
มัน 31 เนาะเดือนนี้
โอ้ แต่ว่านัดมัดซื้อๆ วันที่ 23 นี่ แต่ว่าอาจจะ 24 25 26 ก็ได้
เออ แม่น
โอ้
เอาจนมื้อสุดท้ายเลยแม่นบ่ปู่
เอาจนเวลาวันที่ 31
เอ๊ะ
เช้ามื้อเลขออกรถไปยังไง
โค้งสุดท้ายบ่ปานนั้น
ที่
บ่ปานนั้น
จักเดี๋ยวหามาช่วง
ครับ
เช้ามื้อเลขออกเลยหามาอีก
คันมามื้อเลขออกอีหลี ยามมื้อเช้าอีหลี ข่อยก็สิทื่นผู้เดียวอีหลีนะ
<laughs> คือจังว่าหันติอดบ่ไหวติ
เออ
ว่าหันอดบ่ไหวอีหลีบ่ปู่
อดบ่ไหว
เอาปู่ อัน FC อันให้ฝากมา
อืม
ปู่แพกลางน้ำ
เออ เอาสาธุ
เอา
อันหรือว่าปู่ฤาษีสามตาเป็นจังได๋
เริ่มเรื่องวันที่
สิบ่พ้อจักเทื่อปู่
23 อันยามบ่ทันหมู่ก็มาแต่เช้าแน่
ครับ เอาร่วมกัน
เอาพี่น้องนี่ FC เนาะ เพิ่นร่วมบุญกันเข้ามาพี่น้องเนาะ
FC เพิ่นฝากมานะครับ ด้วย FC ครับผม
เอามาให้ปู่
บ่ได้ใส่ซอง
ซื้ออยู่ซื้อยาเพิ่นว่า
ก็ได้หากันหยังกันเอา
ครับผม
วันที่ 23 นี่มาตอนไหน
ฝากไปนำของ FC คือกันครับ FC ครับผม
ฝันเมื่อคืนฝันนั่นล่ะ แต่หังบ่มั่นใจ
โอ้
เอา
ให้มั่นใจก็
ร่วมกันอยู่ในนี่นะครับเด้อ FC ครับผม เดี๋ยว ร่วมกันอยู่ในนี่เด้อครับเด้อ ครับผม
สาธุเด้อญาติโยม
บ่ได้บวกเพิ่ม
เออ ที่อันส่งจตุปัจจัยไทยทานมาให้ก็ เออ ให้ร่ำให้รวยไปข้างหน้า คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ เดินทางไปใกล้ไปไกลไปเหนือไปออกตกเหนือใต้ทางใดก็ให้ปลอดตลอดปลอดภัย เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็นำปกปักรักษาคุ้มครอง ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ครับ สาธุ
สาธุ รับพรนำแน่ก็แล้ว ช่องสองช่องบ่ได้ออกแล้วหมู่อยู่
ครับผม เอา FC ตั้งใจรับพรนะครับ
ตั้งใจรับพรเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต เจริญ เจริญ ทุกคนเด้อ ร่ำให้รวย งวดที่มานี่ เออ ให้มาตัวใดขึ้นหาเป็นได้เท่าพันเท่าเด้อ ญาติโยม
สาธุครับผม
ผู้ใจดี ผู้ FC ใจดีก็ได้ ขอให้ร่ำให้รวย งวดที่มานี่ก็ได้ สู่ผู้ทุกคน เจริญพร
เอาปู่บอกให้เอฟซีฟังอีกนะปู่ วันที่เท่าไหร่นัดปู่
วันที่ 23 วันนี้ วันที่ 20 อีก
ครับ
3 วัน
ครับผม เอากดรอไว้นะครับเด้อ เอฟซีครับผม
ที่ 23 มันก็แต่ก็สิมั่นใจบ่มั่นใจเด้อ เพราะมันยัง
มันเป็นจังได๋ปู่ที่ตั้งเอาฤกษ์มื้อนี้
เอ้า ที่จริงอัน หมดทีมงานน้องเบลนั่นมื้ออื่นบ่ได้สอดโผล่มามื้อนี้บุ
โอ้
เอาทีมงานมหาเฮงก็มาคือกันล่ะ
ครับผม
กดรอไว้เด้อพี่น้อง
กดรอไว้ กดรอไว้
มหาเฮงเนาะ
ครับผม มา
มาเด้ ญาติโยมมาก็ดีใจอุ่นใจละ
ครับ
อันนี้เพิ่นฝากเงินมาก็ได้ฝากมาให้หาปู่ได้ใช้
ย่าน
ให้ได้ขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ครับผม ญาติโยมผู้ฝากมาให้ก็ได้
ย่านนั้นปู่ขาด บาดนี้ปู่คือสิบ่ขาดกระเป๋าแล้วเนาะ บาดเนาะ
แต่ว่าอยากถามว่า ทำไมถึงต้องนัดปล่อยวันที่ 23
เพราะว่าฝันยังไม่มั่นใจ เพราะมันเหลืออีกไกลหลายวันอยู่
อ๋อ
เข้าใจบ่บัดนี้
ครับผม
บ่แม่นเกินไว้นี่ 23 บ่ปู่
มันสิคืองวดก่อนน่ะ 050 บ่ออก ก่อนที่จะออกสองมื้อเขาไปฝันนายกแพ้
โอ้
จังมาได้ไหม
อันนี้ก็บ่แน่อาจสิคือกันจังซี่นะ
จังมาได้ไหมแม่นบ่
แม่น จังก็ได้ไหม
อ๋อ ว่ามันอันมีอีก ไอ้
เคล็ดลับอีหยัง
เคล็ดลับ เคล็ดลับหรือว่ามีปริศนาว่า 23 เนาะ
เป็นวันอีหยังสิดิ ต้องเป็นต้องวันที่ 23
มันหนึ่งเจ้าที่เจ้าทาง สองเทวดาแม่นบ่ เทวบุตรเทวดา
ครับ
มากกระซิบจังซี่
มานั่งตรงนี้ พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางอีหยัง
ครับ
บางที่ให้บ่คือกันเด้
แม่น บางที่มาหลอกเฮาเนาะปู่เนาะ
แม่น
หิวหัวหล่อนจังซี่ติ
คือวัดหนึ่งนี่มีอยู่ 10 รูปจังซี่ ไปก็สิให้ เจ้าก็สิให้นะ ผู้ละตัว
ครับ
ไปมา 10 ตัว กลับไปเป็น 100 ตัวบ่ได้บัดนี้
ครับผม เขาต้องเอาเข่งๆ เลยว่าเถอะ
แม่น
ครับผม
ภูมิผู้นี้ก็อยากดัง ภูมิผู้นั้นก็อยากดัง เขาไปดัง เจ้าแม่นี่ก็อยากดัง เจ้าแม่นั่นก็อยากดังเด้
ครับ
เทวดาชั้นจาตุมก็อยากดัง ชั้นมันยังก็อยากดังเด้บัดนี้ ที่หกชั้นฟ้าไผก็อยากดังเด้บัดนี้
ญาติกันบอก
ญาติกันบอกเด้บัดนี้
ว่าไผก็คักคือกัน
แต่กองสลากอยู่กรุงเทพฯ พุ่นบัดนี้
ผู้เพิ่นออกอะ
แม่น
โอ้
แล้วโทรศัพท์บ่มีสายก็ยังโทรหากันได้
ครับผม
ก็โทรได้
แม่นปู่
แม่นครับ
อันเขาหมุนนั่นว่าแต่เราเขียนไปตัวแต่บ่ถืออีหยังนะไว้ ซุมื้อมันทันสมัย ผู้อาจารย์เอาเทียมเรื่องฟ้ารวยรวยอยู่พุ่นน่ะ ทั่วโลกพุ่นน่ะ เขาสามารถเฮ็ดได้ไปเบิด ที่ดึงไปออกแก่ได้ก็ได้เบิด เย้ยเจ้าเย้ยไหม เย้ยอีหยังเคียงตรวจวัดวัสดุสามารถสิไปจับของเขาได้
ครับผม
ปู่ แต่ว่าตัวที่ว่าโผล่มาจากน้ำยังไม่ใช่
บ่แม่นลูก
ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น 05 หรือว่าอะไร ตัวหยังก็เพิ่มเติม
คันอยากเสี่ยงก็เสี่ยงเล่นได้นะ 10 บาท 20 บาท
ครับผม
ตัว 20 30 บาท เสี่ยงลองเบิ่งเล่นไปซั่น เห็นลอตเตอรี่ใบสองใบ ใบละ 100 ไปซั่นก็เสี่ยงได้อยู่
ครับ
เออ เอาไปเสี่ยงไว้
แม่น เพราะว่ามันหลายรางวัล รางวัลที่ 5 ก็ 100 รางวัลพุ้นเนาะ แม่นบ่ล่ะ รางวัลที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 อีก
แต่ว่าบ่แม่นตัวปู่ชี้ขาดมาแม่นบ่
ยัง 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 ญาติโยมเอฟซีก็ได้ ยังเด้อ
เอาอย่าฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ยังเด้อ
อดใจสักก่อนเพิ่นว่า
น้อง
เอาของไผนี่
น้องบิวเราคู่ไว้แล้วน้องบิว
เออ ว่าจังได๋ล่ะ
บอกก่อน บอกก่อน สิมัดแขนมัดขาโยนลงสาแล้วว่า
นี่
เออ
โอ้โห
คู่ปู่บ่
เออ
จับปูได้ ปูต้องโทรบอกเบล
โอ้ คู่ปู่ไว้ติ สิมัดแขนลงสาเลยติ
โยนลงสาเลย
บ้าโธ่
โยนลงแพเลยท่านว่า
โอ้ย
ที่สิด่าเบล
เออ
บ่ม่วนเด้อ เอฟซี บ่ม่วน
เอาไม่รู้แล้ว
บ่ม่วนซื่อดอก บ่ม่วนซื่อดอก
เออ
เออ
ด่ามา
โอ้ ถือคู่ไว้แล้วว่า
อย่าด่ามาเด้อ เอฟซีเด้อ อย่ามา อย่าด่ามาน้องเบลเด้อ
เออ
บ่ม่วนบ่หยอก
ครับ
แล้วว่ามัน
ไม่เห็นตัวจริงแล้ว ปู่คนมักหยอกมักม่วน เออ
แล้วว่าถือคู่ไว้แล้ว
คนอารมณ์ดีคือหน้าตาน่ะ จะเห็นหน้าตาอีหลีจริงๆ นำมาฮอดบ้านโลด
โอ้โห
พุ่นเลย
อ๋อ อยากเบิ่งของแท้ติ
กลับเด้อบาดนี้ปู่
อ้าว เดินทางปลอดภัย
กันเด้อ พ่อไหว
เออ
แล้วจ้า
ครับ
แต่กูสิบ่เคร่งเครียดบ่นั่นนะ
เออ
เครียดขรึมบ่เคร่งจริงๆ คือหมู่ เป็นพระบ้าๆ บ้องๆ เด้อ เอฟซีเด้อ
ไอ้เพียรปู่
เออ เออ อย่าเข้าใจผิดน้องเบลเด้อ
ก็รอติดตามเนาะแม่ โอ้ เนาะ ปู่เนาะ
อันนี้เว้าหยอกเล่นซื่อ อย่าด่ามาเด็ดขาด
เออ
เว้าหยอก ครับ เว้านัวหัวม่วนซื่อ
เด้ แล้วว่าจะผูกแขนผูกขาอีหลีซะดอก
บ่ เว้านัวหัวม่วนซื่อ
คือว่าโตยังบ่แน่นอนบ่แน่ใจนี่ 050 กับ 116 นี่บ่ปู่ บ่ทันได้แน่ใจ
บ่ บ่แม่น
ไม่ใช่ด้วย
บ่แม่นเลย
เออ ครับ เสี่ยง อยากเสี่ยงเด่นกับเสี่ยงรางวัลอื่นได้ยังว่าที่อาจ
โอ้
ครับ มันก็บ่แน่นอนจังซี่นะ
ครับ ครับผม
เออ มันสามารถออกได้ทุกอย่างทุกแนวนะ เป็นไปได้ทุกอย่างนะ เออ โลกของเราไปเนี่ย
ครับ
เออ สามารถเป็นไปได้เบิดทุกอย่างทุกแนว
ครับผม เอาก็เสมอฉะนั้นแล้ว เอฟซีก็กดรอไว้
เออ
นะครับเนาะ วันที่ 23 หรือว่าหลังออกวันที่ 23
ตัวที่ได้มานี่ ให้เสี่ยงสัก 2-3 คืนก่อน
แม่น
จังสิปล่อย
แม่น เสี่ยงอีก 3 คืน น้องลองเบิ่งแล้วก็ หาเกิดสิมีนิมิตใหม่ฝันใหม่ขึ้นมาอีกจังซี่นะเพราะมันยังอีกหลายมื้ออยู่
ครับ
ซั่วเลขสิออกนะ
ครับผม
งวดแล้วมา
ใจเย็น
ก่อน 2 มื้อพุ้นเนาะ เลข
ครับ
จะค่อยออกนะ เออ อันนี้ก็เหลืออยู่ตั้ง 10 มื้อพุ้นแหม
เหลือตั้งนาน บางคนจะ
เออ เออ
ยันมันหาบ่ได้
คันถ่ายทอดย้อนเว้าหยอกญาติโยมไป เอฟซีก็อย่าเข้าใจผิดปู่เด้อ อย่าไปดราม่ากัน
บ่เป็นหยังครับ
อย่าไปดราม่ากัน พูดเล่นบางทีก็ธรรมดา รู้อยู่ออกทั่วโลกทั่วประเทศ
ครับ
มันบ่มีผู้ใดบังคับกันได้ดอกปู่ แม่น เนาะ จะมามัดแขนมัดขาได้จังได เว้าหยอกเล่นๆ กันไปนั่นแหละ
เว้าหยอกหัวม่วนไปสลา
ครับ
คือว่า สองโยมพ่อนี่บ่ถ่ายก็เลยบ่หยอกโยมไป บ่ถ่ายอยู่ทั้งพี่บ่ได้ อย่าไปดราม่ากันเด้อ
เอ้า ปู่บัดนี้
อย่าไปว่ากัน
ปู่บ่แย้มจักหน่อยนี่บ่ปู่
ฮะ
โอ้ ปู่สิบ่ม่วนไปนั่งทางปู่ได้ไปยังอยู่
เอาอยู่นี่แหละก็แล้วดอก
โอ้ย มันฮ้อนแล้วเนาะ ทางแพร่พุ่นแล้ว เขาจะเอาแม่นของแท้บ่สิว่าอีก
เพิ่นก็ยังว่าอยู่เด้อ ญาติโยมเอฟซี ฟังดีๆ
ครับ
นกเอ๋ยนกจิ้งเอ๋ย โอเอ๋ยโอระเห คิดไทยเทตื่นนอนแต่ก่อนไก่ ขายขนมแคงมาค้ากำไรเกิดขัดใจกันขึ้นในครัวทั้งผัวเมีย ผัวก็เตะเมียก็ด่าว่าขม
อ่ะ
ลืมขนมทิ้งไว้ไม่คนเขี่ย ไฟไหม้ก้นหม้อทั้งลวกเลีย ขนมเสียเพราะทะเลาะวิวาทขาดทุนเอ่ย
โอ้ ครับ
คือไทยกับเขมรทะเลาะกันอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ ครับผม มันแทงกันอยู่ซุมื้อ